สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ top view สูงสุดของห้างสรรพสินค้าที่หนึ่งใน barcelona ที่เห็นเมืองทั้งหมด แล้วก็เคยเป็น ที่โชว์
ลานสู้งูกระท
งานิชู
ง
งูกระทิง
<laughs> นะฮะ สวยมากเลยนะครับที่เมื่อกี้เราอยู่ข้างล่างแล้วก็ take photo แล้วตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วนะฮะ มุมมองในฝั่งนี้ฟ้าใสแนะนำเพื่อนก็จะมองเห็นเทือกเขา มอนตจุสนะอยู่ข้างหน้า นะฮะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันทีเดียวเลย
อันนี้ก็คือตรงกลางของเมือง barcelona
ใช่ตรงนี้เป็นจุด center point นะฮะ เป็นอยู่อีกหนึ่งแหล่งที่แนะนำเพื่อนๆนะฮะชาวแฟนเพจและชาวไทยถ้ามาเที่ยวที่ barcelona จุดนี้คุณต้องมา checkpoint แล้วก็ มาเช็คอินกันที่นี่นะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวมาไม่ถึงข้างหน้าที่ผมบอกเทือกเขามอนเตจุสก็คือ museum แหล่งรวบรวมศิลปะแล้วก็ history ต่างๆ ของประเทศสเปนนะฮะแล้วก็มีภาพเขียนของศิลปินเอกมากมายรวมถึง plan การก่อสร้างแบบของ อันโตนิโอ เกาดีและก็พิคาโซก็ถูกเก็บรวบรวมไว้ที่นั่นนะฮะ ถ้าท่านเมื่อยและขึ้นมาในห้างสรรพสินค้านี้แต่ขี้เกียจเดินท่านสามารถใช้บริการลิฟต์ได้แต่ก็มีเสียค่าเข้าใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่มีฟรีนะฮะแต่ถ้าอยากลดกำลังอยากลดความอ้วนก็แนะนำว่าเดินชิวๆนะฮะ
แล้วก็มีบันไดเลื่อนด้วย
ในนี้มีบันไดเลื่อนนะคะใช่ แล้วก็มีข้างบน จุดสูงสุดก็เป็นรีสอร์ทนะครับมีหลายร้านให้เลือก อันนั้นคือฟาร่าอะไรนะคะลูกที่ ฟาร่าบาเซนสแควร์เนาะ
ตรงนี้คือลู่วิ่ง
มีลู่วิ่งด้วยนะครับ
แล้วมีคนว่ายน้ำ
แล้วก็มีสระว่ายน้ำไม่ทราบว่าเพื่อนๆเห็นไหม ข้างในมีสระว่ายน้ำแล้วก็มีลู่วิ่งเป็นลานกีฬานะฮะ ครั้งหนึ่งที่ตรงนี้นะคือลานสู้งัวกระทิงนะฮะของ barcelona ของประเทศสเปน ถ้าคุณมาเที่ยวที่ประเทศสเปนไม่ว่าจะเป็นมาดริดอ many หลายๆ city ในเมืองสเปนก็จะมี ลานสู้งูกระทิงเพราะว่าเป็นประเทศ ที่นิยมเล่นสู้งัวกระทิงนะฮะ มีแค่ที่เดียวนะฮะจุดเดียวใน barcelona นะฮะแต่ว่าปัจจุบันไม่มีแล้วนะฮะซึ่งวัวกระทิงใน barcelona ถ้าต้องการเยี่ยมต้องการชมก็ต้องออกไปนอกเมืองหรือมาในช่วงงานเทศกาล นะฮะ หนึ่งสองเทศกาลใหญ่ๆที่ประเทศสเปนและ barcelona จัดที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกนะฮะ ก็มีหนึ่งก็คือเทศกาลปล่อยงัวกระทิง ปล่อยงัวกระทิงแล้วก็ผู้คนก็จะวิ่งหนีและงัวกระทิงก็วิ่งไปตามท้องถนน นะฮะนั่น ค่อนข้าง heavy นิดนึงค่อนข้าง hard หน่อย อีกเทศกาลหนึ่งคล้ายๆประเทศไทยบ้านเราคล้ายๆสงกรานต์แต่ที่นี่ไม่ได้ใช้น้ำแต่ใช้มะเขือเทศนะฮะ เทศกาลปามะเขือเทศนะก็จัดที่ barcelona นะฮะเมื่อเดือนที่แล้ว เป็นสองเทศกาลใหญ่ๆที่ barcelona น่าเที่ยว ในห้างนี้ก็มีสินค้าแต่ว่าถ้าจะเป็นแบรนด์เนมทางฝั่งยุโรปเท่าที่ดูประเทศสเปนไม่ค่อยนิยมแบรนด์เนมเหมือนที่เอเชียเรานิยม จะนิยมเป็น local brand แต่ไม่ใช่ไม่มีนะช็อปหลุยส์วิตตอง ดิออร์ต่างๆแฮร์เมสทุกอย่างมีแต่ว่าไม่ได้เป็นที่นิยม สเปนก็เป็นหนึ่งในชาตินิยมผลิตภัณฑ์ที่ ผลิตจากประเทศตัวเองแล้วก็เป็นแบรนด์ของตัวเองนะฮะ เป็นประเทศ หนึ่งในยุโรปแล้วก็ ถ้าในรีวิวพันทิปต่างๆในประเทศไทยหลายๆรีวิวก็จะบอกว่าสเปนเป็นหนึ่งในจุดท่องเที่ยว ที่คนไทยน่ามาเที่ยวแล้วก็เป็นประเทศ ที่เข้าใจว่าค่าครองชีพถูกสุดในฝั่งยุโรปนะฮะ แต่ถูกไหมก็ ทุกมื้อ ก็แปลเป็นเงินบาทแล้วก็ 3-4 พันบาททุกครั้งกันนะมา3คน ส่วนฟาสต์ฟู้ดใน barcelona ก็มีที่เยอะๆก็แมคโดนัลล์นี่จะเจอเยอะหน่อยแต่ KFC ยังไม่เจอนะฮะ เพราะใส่เรามานี่เราเจอ KFC ไหมไม่มีเนาะ ใช่ KFC ไม่เห็นนะจะเป็นแบรนด์ของเขาเอง นะฮะ ใช่ แล้วก็มีหนึ่งอย่างที่ผมสังเกตในรีสอร์ท barcelona และหลายๆแหล่งท่องเที่ยวที่ประเทศ ที่ barcelona มีก็จะเป็น ราเมนอาหารญี่ปุ่น อาหารไทยก็มีนะฮะก็เจอร้านอาหารไทย 2-3 ร้านที่นี่เดี๋ยว ถ้าคนไหนต้องการร้านอาหารไทยหรือร้านอาหาร ดีๆ อร่อยอร่อยก็ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้เพจแล้วเดี๋ยวจะส่งลิงก์ไปให้นะฮะ แต่แถวนี้มีร้านอันหนึ่งชื่อ เมื่อวานร้านอะไรนะคะที่เป็นซีฟู้ดอร่อยอยู่ข้างหลังตึกนี้นะ The Work Club แนะนำนะครับถ้ามาที่ barcelona แล้วมาเที่ยวตรงนี้ มีร้านหนึ่งเดินไปข้างหลังตึกนี้ ชื่อ The Work Club เป็นสถานที่สวยเลยเป็นซีฟู้ดนะฮะ ซีฟู้ดแล้วก็เป็นบุฟเฟ่ ก็ถือว่าคุ้มนะฮะ แล้วก็แต่บุฟเฟ่ที่นี่ไม่ได้รวม drink นะฮะแต่ ก็แนะนำไวน์เบียร์อะไรพวกนี้ก็โอเคอยู่ ราคาก็ไม่ได้แพง แต่บุฟเฟ่ที่ผมแนะนำอยู่ข้างหลังตึกเนี้ยอร่อยมากอร่อยจริงปูตัวใหญ่ๆเลยเนี่ยเนื้อแล้วก็หอยตัวใหญ่ๆเลยดีว่าต้อง beach นะ วันนั้นไปทานที่ beach ก็ไม่ได้ประทับใจเท่าไหร่นะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นแหล่งที่คนพลุกพล่าน แล้วก็ ในความรู้สึกส่วนตัวไม่ clean เท่าไหร่แต่ตรงนี้โอเค นะชื่ออะไรนะลูกเดี๋ยวได้บอกแฟนเพจไว้
The Work Club
The Work Club นะครับ อยู่หลังตึกนะฮะก็แนะนำนะฮะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยมีคนไทยพูดถึงแต่จริงๆ เป็นร้านที่ใหญ่และสวย สวยนะฮะ อยู่ข้างๆฮะเดินไปเดินเดินวนไปอยู่ข้างหลัง The Work Club อร่อยปูตัวใหญ่ ๆ เลย แล้วทำสดๆทำต่อหน้าเป็น Open Chef อะนะครับ ก็เห็นเลยว่าทำ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งร้านที่แนะนำนะฮะ โอเค แล้วเดี๋ยววันนี้เราคงจะไปลองที่รีสอร์ทนี้ในมื้อกลางวัน lunch time โอเค นะฮะว่าดีไม่ดียังไง แล้วก็ มาฝากบอกแฟนเพจอีกที นะฮะบางคนเคยสอบถามมาว่า barcelona นั้นรถติดไหม traffic jam ไหม ก็มีเป็นบางช่วงเวลาเนาะ ช่วงเย็นๆก็มีมั่งนะฮะ ไม่เยอะแต่ก็มีมั่ง เพราะเรา หลังจากที่กลับจาก EICMA Fair ก็เจอรถติดอยู่2วันนอกนั้นก็ไม่ได้ ก็ถ้าเวลาปกติก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวถ้าเราเจอจุดที่ควร checkpoint และเช็คอินสวยๆใน barcelona อีกเราจะ take photo แล้วก็โพสต์บอกแฟนเพจนะฮะเผื่อเพื่อนๆชาวไทย แฟนเพจชาวไทยมาเที่ยว barcelona ได้หาจุด checkpoint และจุดเช็คอินสวยๆสำหรับ take photo และก็ท่องเที่ยวนะฮะ โอเค ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ใช่ไหมคะ และกดติดตามในเพจของเรานะฮะ แล้วก็มีอะไรคอมเมนต์เข้ามา และก็อยากได้ข้อมูลใดๆ เกี่ยวกับ barcelona ถ้าเรารู้แล้วพอช่วยได้ก็จะให้ข้อมูลนั้นไป นะฮะโอเค bye bye เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป bye bye ค่ะ คุณแดง bye bye เพื่อนๆสิคะ